นี่เป็นเรื่องราวการเดินทางสั้นๆประมาณปี หกสิบ ของการเดินทางไปประเทศจีนด้วยการนั่งเรือ จากอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ไปยังท่าเรือกวนเหลยประเทศจีน ท่าเรือที่อยู่ใต้สุดของประเทศ ประตูสู่ สิบสอง ปันนา ไปชมธรรมชาติและเรื่องราวจากสองฝั่ง ผ่านตัวแม่น้ำโขง แต่เรื่องราวของคนในวิถีที่แตกต่าง ชวนเก็บกระเป๋า แล้วออกเดินทางไปเห็นและเข้าใจโลกอีกใบ ด้วยกันครับ เราเริ่มต้นการเดินทางที่ท่าเรืออำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับ โดยเราจะขึ้นเรือนอนเดินทางทวนน้ำขึ้นไปใช้เวลาประมาณ สองวันหนึ่งคืน ขาไปก็จะต้องออกเดินทางกันแต่เช้าแบบนี้เลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือเชียงแสนครับ ก็เดี๋ยวเราจะลงเรือไปจิงหงกันครับ คืนนี้เราจะนอนบนเรือกัน
การสื่อสารในเรือ เราก็ทำแบบนี้ครับ ใช้ Google Translate เอา เพราะคนที่นี่ส่วนใหญ่ก็พูดได้แต่ภาษาจีน และผมก็พูดจีนไม่ได้ แนะนำโหลดลงเครื่องไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะระหว่างทางเราอาจจะไม่มีอินเทอร์เน็ต
ตอนนี้เราอยู่ที่ที่นอนบนเรือครับ แล้วก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีเป็นเตียงสองชั้น แล้วก็มีผ้าห่มมีหมอนมีมุ้งสำหรับนอนนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นที่นอนของห้องรวมที่นี่
หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ นอกจากนั่งชิลไปกับบรรยากาศของสายน้ำโขง แล้วก็หาเพื่อนใหม่ๆ ผ่านแอปแปลภาษาระหว่างทาง โดยเที่ยวเรือที่ผมมา จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มาเป็นกรุ๊ปทัวร์หนึ่งกรุ๊ปครับ แอบสังเกตนะครับว่าทุกคนที่มาจะอยู่ในวัยที่เกษียณแล้วสำหรับอาหารบนเรือ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะเป็นข้าวกล่องนะครับ แต่ว่าก็มาเป็นกับข้าวแบบนี้เลยครับ อาหารจีน รสชาติอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยสำหรับผมเท่าไหร่ แต่ก็โอเคเลยครับ ในช่วงเย็นเราก็จะจอดนอนริมฝั่งแบบนี้ครับ ผมเห็นลูกเรือพากันลงฝั่งไปหาปลา มาตั้งวงเผาไฟกินกันน่าสนุก แต่สำหรับเราเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ลงไปนะครับ เช้าวันนี้ฝนตกแต่เช้า ทำให้วิวระหว่างทางก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ระหว่างเดินทางก็มีเรื่องน่าสนใจนะครับ เพราะว่าแม่น้ำโขงเนี่ยบางช่วงค่อนข้างจะเชี่ยว แล้วก็มีเกาะแก่งพอสมควร ทำให้เรือขนาดใหญ่บางลำเนี่ยไม่สามารถล่องทวนน้ำขึ้นไปได้ง่ายๆ จึงต้องมีการรับคนจากริมฝั่ง มาเป็นแรงงานเสริมจากลูกเรือ คือมาช่วยลากช่วยดึงให้เรือสามารถผ่านไปได้จริงๆเขาบอกว่าเมื่อก่อนแม่น้ำโขงเนี่ยจะมีเกาะแก่งเยอะกว่านี้มากครับ แต่ก็ถูกระเบิดทิ้งไปจากความต้องการการเดินเรือสินค้าขนาดใหญ่ แต่นั่นก็ทำให้พวกพันธุ์ปลาและระบบนิเวศเนี่ยก็เสียหายไปเยอะครับ เพราะเกาะแก่งหรือก้อนหินเหล่านี้เนี่ยมันเป็นแหล่งหลบภัยและก็แหล่งเพาะพันธุ์ชั้นดีของสัตว์น้ำ ผมแอบสังเกตครับว่าตั้งแต่เดินทางมาเราแทบไม่เห็นคนที่ทำประมงในแม่น้ำโขงเลยครับ
วันนี้เราจะถึงกวนเหล่ยนะครับ ประมาณสี่โมงเย็นของเวลาจีนนะฮะก็ถ้าเป็นของไทยก็ประมาณบ่ายสามนะครับ ก็กวนเหล่ยนะครับ เป็นท่าเรือ ที่ต่ำอยู่ต่ำที่สุดแล้วนะครับ ของประเทศจีน ตรงนั้นก็จะติดติดพม่า
และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ ที่ท่าเรือกวนเหลยประเทศจีน หลังจากนี้เราจะลองไปดูครับว่าเมืองนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะปกติแล้วที่นี่ก็จะเป็นแค่เมืองผ่านสำหรับการเดินทางต่อครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบสอง ปันนา คุนหมิง ต้าลี่ ลี่เจียง ผมชวนเดินดูบรรยากาศเมืองนี้ด้วยกันกับเพื่อนใหม่ชาวจีนที่เพิ่งรู้จัก เมืองนี้เป็นเมืองขนาดเล็กไม่ใหญ่ครับ คนก็ไม่ได้เยอะมาก มีร้านค้าร้านอาหารพอประมาณ สำหรับเรื่องอาหารการกิน ผมก็ใช้วิธีชี้ไปที่วัตถุดิบที่อยากกินครับ แล้วก็รอลุ้นอีกที ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ส่วนช่วงกลางคืน บรรยากาศร้านนั่งชิลที่นั่นก็จะประมาณนี้ครับ เป็นร้านปิ้งย่าง ทำอาหารตามสั่ง แล้วก็นั่งจิบเครื่องดื่มคุยกัน คนที่มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นครับ เช้านี้ผมตั้งใจเดินทางกลับแล้วครับ ไม่ได้เดินทางต่อไปไหน เพราะว่าเป้าหมายหลักของทริปนี้ ก็คือมาเที่ยวชมบรรยากาศการเดินทางด้วยเรือล่องแม่น้ำโขง
ตอนนี้ก็ เช้าวันกลับนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปขึ้นเรือ เรือวันกลับจะ ใช้เวลาแค่หนึ่งวันนะครับ เพราะเป็นการ ล่องไปตามน้ำนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องออกเช้าด้วย ตอนนี้ก็ออกประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ
ถึงจะเป็นเวลาสั้นๆไม่กี่วัน และก็อาจไม่ได้เดินทางอะไรมากมาย แต่เรื่องราวของการล่องเรือข้ามประเทศผ่านแม่น้ำโขงครั้งนี้ ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลยครับ ได้เห็นธรรมชาติที่งดงามในแบบของมัน ได้เจอผู้คนที่แตกต่างแต่จริงใจ ที่พร้อมจะกระโดดข้ามกำแพงภาษามารู้จักกัน ได้เรียนรู้ว่า บางทีการเดินทางที่ดีที่สุด ก็คือการได้ออกจากจุดเดิม แล้วมองโลกด้วยสายตาใหม่ เพราะบางทีโลกอีกใบก็อยู่แค่แม่น้ำสายหนึ่งกั้นไว้แค่นั้นเอง